ครับวันนี้พบกับช่างเหน่งอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้รีวิว สองคันเลยนะครับ สีขาวๆข้างหน้านะครับ และสีเขียวๆนะครับ อ่ะเรามาดูคันนี้ก่อนนะครับ มิตซูบิชิ มิราจนะครับ นะฮะ มิราจคือลูกค้ากุญแจ รีโมทหายนะครับ อ่าแอดทาร์ดเดี๋ยวเราไปต่อนะครับอ่ามาดูมิราจนะครับ มี test รีโมทนะครับ อ่ะ อ่ะ เข้ามา มิราจก่อนนะครับ ก็คือรีโมทลูกค้าอย่างนี้นะครับ หายหมดนะครับนะฮะ ตัวนี้เราทำรีโมทให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ เป็นกุญแจแบบพับเก็บได้ด้วยในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามา test ตัวรีโมทกันก่อนเลยนะครับ อ่าล็อก ล็อก กระจกพับนะครับ ปลดล็อกครับ ล็อก ปลดล็อกโอเคนะครับ รีโมทหายหมดนะครับ มิตซูมิราจนะครับ อ่าไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไป test ข้างหน้าเลยนะครับแอดทาร์ดอีกคันหนึ่งนะครับ ต่อเลยนะครับ อ้าวแอดทาร์ดนะครับ รีโมทตัวใหม่นะครับ test เลยนะครับ แอดทาร์ดเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ ตัวใหม่นะครับแอดทาร์ด คือลูกค้ามีรีโมทแต่อยากได้ตัวใหม่นะครับ ที่เป็นแบบกุญแจด้วยในตัวนะครับพับเก็บได้นะครับ อ่าตัวนี้เราเซตให้แล้วเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ นะฮะ ล็อกสิ กระจกพับครับปลดล็อก ล็อกปลดล็อกนะครับ โอเคมิราจแอดทาร์ดนะครับผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำกุญแจ เพิ่มนะครับ มันจะเป็นกุญแจพับเก็บได้ในตัว ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ตัวนี้รอรับได้เลย สิบห้า นาทีนะครับ ร้านนะครับนี่ฮะ ร้านกุญแจสมาร์ทคีย์นะครับ ติดกันเป็นย้อภูไทยเยื้องๆจะเป็น เดอะพิซซ่านะครับนะฮะ หรือโทรสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก เก้า สี่ สอง หก สาม นะครับไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก เก้า สี่ สอง หก สาม นะครับ ช่างเหน่งมหามหาสารคามรอรับได้เลยทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ